สวัสดีครับพบกับผม Toze Channel ครับกับรายการชัดๆทีมเดียวครับให้ทีมเดียวกับแบบชัดๆแบบนี้ครับทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์วันนี้ครับตรงกับวันอาทิตย์ที่ 28 เมษายน 2567 มีหนึ่งคู่มาฝากเหมือนเช่นเคยครับเป็นคู่ระหว่างโบโลญญากับอูดิเนเซ่ นะครับก็ คัดมาอย่างดีครับบอกได้เลยว่าคู่นี้เลือกง่ายสุดแล้วเพราะว่าอูดิเล่นไม่เอาอ่าวเลยจริงๆนะครับแล้วโบโลญญาเหนือกว่าไม่แพง ถึงขั้นแบบโหถล่มทลายมากนะแค่ 0.75 สเต็ปเอง นะครับก็ไปเยือนอูดิเกมแรกโดนมา 3-0 ก็จริงแต่ว่า แพ้มา 3-0 ก็จริงแต่ว่าเกมนี้มันจะไม่เหมือนเดิมครับเพราะว่าเชื่อว่าถ้าได้เล่นในเรนาโตดาลาร่า บ้านตัวเองแล้วอูดินอกบ้าน ชนะแต่ทีมใหญ่ครับชนะมิลานชนะยูเว่แล้วก็ชนะลาซิโอเจอทีมระดับเดียวกันหรือว่าเล็กกว่าไม่ชนะเลยครับเพราะฉะนั้นมั่นใจได้ครับว่าวันนี้โบโลญญาไม่แพ้แน่นอนไม่แพ้แน่ๆแล้วสเปนหนึ่งแล้วแต่เสมอเนี่ย อันตรายอยู่ <laughs> เผื่ออูดิผีเข้าขึ้นมา โบโลญญาก็ไม่ชนะได้เหมือนกันแต่ผมเชื่อว่าสุดท้ายแล้วเขาจะชนะได้นะเพราะว่าโบโลญญาถือว่าทีมที่เล่นในบ้านได้ดีทีมหนึ่งเลยและขนาดไปเยือนโรม่าว่ายากๆยังบุกชนะโรม่ามาแล้วแต่อูดิก็แพ้โรม่าเหมือนกันเหลือเวลาอีกไม่กี่นาทีจะจบเกมจะเสมออยู่แล้วก็แพ้โรม่าได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นบอกได้เลยว่าอูดิมันไม่เสถียรเท่าโบโลญญาโบโลญญาก็ไม่ได้เสถียรมากนะแต่อูดิไม่เสถียรมากกว่าเพราะฉะนั้นวันนี้ก็จัดไปเลยครับที่ รอสโซบูโบโลญญาครับแดงน้ำเงินไงรอสโซแดงบลูน้ำเงินก็โบโลญญาครับจะเอาชนะม้าลายน้อยม้าลายเล็ก เพราะยูเว่เขาม้าลายตัวใหญ่ๆใช่ไหมม้าลายทีมใหญ่นี่ม้าลายทีมเล็กม้าลายน้อยม้าลายเล็กอูดิเนเซ่ไปได้นะครับผมว่า1ลูกต้องมีผมว่า 1-0 หรือ 2-1 ก็เฉือนได้แน่ๆโบโลญญา นะครับผมว่าน่าจะทำได้ จัดไปที่โบโลญญา แล้วพบกับผมได้ใหม่ในวันเสาร์หน้าวันฉันมงคลสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วขอลาไปก่อนชุดนี้ทุกท่านครับสวัสดีครับ